สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ จะมาแนะนำ ยา กำจัดแมลงนะครับ ที่เราใช้นะครับ ก็มาดูนะครับว่า ไร่แสนสุขเขาใช้ยาตัวไหนบ้างนะครับ ก็มี หลายตัวนะครับ ยากำจัดหนอนนะครับกำจัด เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนของเราทำเองแล้วก็ฮอร์โมนซื้อเขาด้วยนะครับ แล้วก็สารจับใบแล้วก็ สารป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็มา ดูกับตัวยา ในการ ฉีดพ่นแตงโมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใช้ยังไงแบบไหนนะครับ อันนี้ก็แค่ ที่ที่ที่เราใช้ประจำอยู่นะครับ ที่เราใช้ประจำอยู่นะครับ แต่บางตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้เราก็ไม่ได้เอามานะครับ มันจะเป็นอย่างเช่นยายืดเราก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เพราะว่าเรามันไม่ได้ไม่ได้เออเพราะเราใช้หมดแล้วเราไม่ได้เราเลยไม่ได้เอามา ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ยังไงก็มารู้กับตัวยากันนะครับ อันนี้ก็ เป็นปัสโก้นะครับ เป็นของบริษัท เม็กซิโกเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นของ ปัสโก้เป็นของ บริษัทเม็กซิโกนะครับ เห็นไหมครับ ดูบริษัทของเขานะครับ บริษัทเม็กซิโกนะครับ เป็นผู้จำหน่ายตัวนี้นะครับ เขาจะไม่มีวางขายตามร้านเกษตรทั่วไปไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะ จำหน่ายในบริษัทของเขาเท่านั้นนะครับสำหรับปัสโก้นะครับ หาซื้อได้ที่บริษัทเม็กซิโกเท่านั้นนะครับ ถ้าบ้านเราตรงไหนมี บริษัทเม็กซิโกอยู่ใกล้เคียงก็ลองลองลองหาซื้อดูนะครับปัสโก้นะครับ สำหรับ อันนี้อันนี้ฉีดประจำนะครับ ตัวนี้ปัสโก้นี้ต้องฉีดประจำนะครับ ฉีดประจำเลย ตั้งแต่ต้นเล็กจนเก็บเกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะป้องกัน ป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เห็นไหมตัวของเขานะครับพวกที่เป็นลักษณะนี้นะครับ คือป้องกันเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ ตัวนี้ ต้องฉีดประจำตั้งแต่ต้นเล็กนะครับ พยายามรักษาต้นเล็กให้ดีนะครับ ฉีดยาสม่ำเสมออย่าทิ้งยานานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่า จะไม่ให้แมง เพลี้ยไฟไรแดงมาจับต้นแตงเราได้เลยนะครับ เราก็ใช้อยู่ประจำอยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกยาหนึ่งตัวนะครับ ยากำจัดหนอนนี่นะครับ เป็นของอ่า อะไรนั่นนะครับเนี่ยพรีวาทอนอะไรนะครับนี่ นะครับอ่านเอาดูเอากันแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเป็นระบุตัวหนอนอยู่อย่างนี้ครับเป็นซองนะครับเป็นซองนะครับเป็นซองอยู่นะครับเป็นซองเล็กๆนะครับ ซองเล็กขนาดนี้นะครับเป็นซองนะครับแต่นี่เราซื้อมาเพื่อกำจัดหนอนเพราะเห็นหนอนลงแตงโมเราก็จะเอามากำจัดนะครับอันนี้ใช้เฉพาะ หนอนกำจัดหนอนเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีหนอนไม่ต้องฉีดนะครับเอาเฉพาะมีหนอนเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ไม่มีหนอนไม่จำเป็นต้องฉีดนะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่มีหนอนไม่จำไม่จำเป็นต้องฉีด เราฉีดเฉพาะมีหนอนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ยาโรคพืชนะครับลอนซานนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ฉีดประจำ คู่กันกับ ปัสโก้กำจัดแมลง เลยนะครับตัวนี้ ฉีดคู่กันกับตัวนี้เลยนะครับนี่คู่กับตัวนี้เลยฉีดประจำนะครับนี่ ลอนซานนี่ต้องผสมฉีดทุกครั้งก็ต้องผสมทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ เชื้อรานะครับโรคพืชที่มากับแตงที่มาจับต้นแตงของเรานะครับก็จะช่วยได้ทางหนึ่งอันนี้จะเป็นชนิดผงนะครับตัวนี้อันนี้ก็ปัสโก้ก็จะเป็นชนิดผงนะครับไม่มีชนิดน้ำนะครับมีแต่ชนิดผงนะครับ นี่ครับเราจะฉีดคู่กันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสารจับใบ ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ควบคู่กันไป เลยนะครับสารจับใบตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ ควบคู่กันไปกับพวกสารฆ่าแมลงกับพวก สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนตัวนี้นะครับฮอร์โมนของเราทำเองตัวนี้นะครับ ฉีดทีไรเราต้องใช้ทุกครั้งนะครับฉีด ฉีดพ่นทีไรก็ใช้ควบคู่กันไปสามตัวนี้ครับเออสี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นนูเทคนะครับนูเทค นูเทคก็เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะครับสำหรับเราฉีดฉีดพ่นทางใบ เอ่อคือช่วงระยะฤดูหนาวนะครับแต่หรือใช้ประจำไม่รู้ไม่ใช้ฤดูหนาวก็ใช้ได้นะครับก็ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับก็เราลองใช้ดูอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เกิดอากาศหนาวจัดนะครับเราเลยใช้ตัวนี้แทนของซูเปอร์โนเทค ที่มีเขาที่เขามีเขียนชื่อว่า สังกะสีอยู่นะครับ ให้สังเกตดูนะครับสังกะสีอยู่นะครับ ตัวนี้เขาจะมีสังกะสีอยู่นะครับ นี่นะครับสังกะสีเห็นนะครับ นี่สังกะสีนะครับ เขาจะสังกะสีอยู่แต่ถ้าเราจะใช้ถ้าเราไม่ซื้อฮอร์โมนตัวนี้ใช้แล้วก็ซื้อเฉพาะสังกะสีมาใช้โดยตรงก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะอยู่ช่วงฤดูฉีดเฉพาะช่วงฤดูหนาวนะครับ หรือถ้าใครหาฮอร์โมนไม่ได้ก็ผมก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ก็ดีเช่นกันนะครับ ของอ่าซูเปอร์โนเทคนะครับ ถ้าว่าเราเพราะว่าเราไม่รู้ฮอร์โมนเราจะใช้ฮอร์โมนตัวไหนดีนะครับผมก็แนะนำให้ใช้ นูเทคซูเปอร์เคนะครับตัวนี้แหละครับ นะครับอันนี้ของเรา ของเราทำเองอยู่แล้วนะครับเราเลยไม่ต้องไม่ค่อยพึ่งตัวนี้เท่าไหร่ เราใช้จะพึ่งฮอร์โมนของเรายกเว้นจำเป็นเท่านั้น จำเป็นเราถึงใช้นะครับนี่เราก็เราต้องการสังกะสีบางทีเราหาซื้อสังกะสีไม่มีเราก็เลยใช้ซื้อนูเทคมาช่วยเพราะเขามีสังกะสีอยู่ผสมสังกะสีอยู่ด้วยนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้ก็ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังหาไม่รู้ว่าจะใช้ฮอร์โมนตัวไหนดีนะครับก็ตัวนี้ก็ดีเช่นกันนะครับ ก็ของเราก็มีอยู่แค่นี้แหละครับที่ใช้จริงๆจังๆเลยนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็เฉพาะ หนอนอย่างเดียวนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ก็ที่เราให้ใช้ประจำของเราเลยเฉพาะตัวของเราเลยนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ที่ที่ของเราใช้ประจำตัวนี้ก็เราไม่ก็ เราก็ ไม่ตัวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้เฉพาะจำเป็นเท่านั้นนะครับหนอนก็เหมือนกันครับ ใช้เฉพาะจำเป็นนะครับ ถ้ามีหนอนถึงใช้ ถ้าไม่มีหนอนเราก็ไม่ฉีดนะครับ ไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีหนอนนะครับ แต่ถ้ามีหนอนลงเราก็ต้องรีบใช้ป้องกันนะครับ ฮอร์โมนนี่ก็เราก็ ผสมเองใช้เองครับ คนไหนที่ที่ทำฮอร์โมนเองเป็นนะครับ น้ำหมักน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราทำเป็นให้มั่นใจนะครับ ในการที่เราทำให้ทำแล้วเราไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนคนอื่นนะครับ ให้เราใช้ของตัวเองไปเลยนะครับ ไม่ความมั่นใจนะครับ เราจะได้รู้ว่า ได้ผลจริงไม่จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำเองก็ทำได้นะครับ ก็ทำมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป ไม่จำเป็นว่าโอ้ยแต่งามไม่งามงามหรือไม่งาม ให้มั่นใจเราทำแล้วลงฉีดเลยนะครับสำหรับฮอร์โมน นี่ครับ อันนี้ของเราทำเองเราก็ลองใช้มาตอนแรกเราก็กลัวๆเก๊ะๆกลัวๆเหมือนกันนะครับ แต่ทุกวันนี้เรามั่นใจแล้วครับ เพราะว่าเราไม่เคยใช้ฮอร์โมนฮอร์โมนตัวอื่นมาช่วยเลย เราใช้แต่ของเราอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะใช้ อะไรที่เราก็แนะนำให้ดูมีแค่นี้นะครับ ทีนี้มันในในกล่องนี้เขาก็บรรจุประมาณห้าซองนะครับ ของปัสโก้นะครับ มีห้าซองเป็นผงนะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ ฝากติดตาม แปลงของเรานะครับ เรามีสิ่งดีๆอันไหนเราก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่เราใช้อยู่ประจำทุกวันนะครับ เราไม่กักเราไม่หวงนะครับ เราก็จะแนะนำ สิ่งดีๆให้เพื่อน ที่สนใจปลูกแตงโมนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ